ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เคยอัดคลิปว่าต้องรอด อาลัย จ่าก็อต หนึ่งในร่างที่พบวานนี้ คนที่บอกถ้าเจอคลิปนี้แสดงว่าเรารอด แห่อาลัย จ่าก็อต กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่เก็บกู้ร่างได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา เป็นคนเดียวกับที่เคยอัดคลิปบอกว่า ถ้าเจอคลิปนี้แสดงว่าเรารอด สุดท้ายไร้ปาฏิหาริย์ โลกโซเชียลแห่อาลัย จ่าก็อต จ่าตรี สิริทิติ งามทอง หนึ่งในกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหายและพบร่างเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า หลังเจ้าหน้าที่ได้เก็บกู้ร่างและผ่านการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลแล้ว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา กรณีความคืบหน้าเรือหลวงสุโขทัยอับปาง ภารกิจการค้นหากำลังพลผู้สูญหาย ยังคงดำเนินต่อไป และในวันดังกล่าว เจ้าหน้าที่พบร่างกำลังพลสองราย หนึ่งในนั้นคือจ่าก็อต จ่าตรี สิริทิติ งามทอง และที่สร้างความเศร้าสลดใจอย่างมากนั้น เนื่องจากจ่าก็อตคือผู้ที่ปรากฏในคลิปที่ได้กล่าวว่า ถ้าคลิปนี้แพร่ออกไป แสดงว่าเรายังมีชีวิตรอดกันอยู่ จากเรือหลวงสุโขทัย รอด วันนี้ต้องให้รอด แต่สุดท้ายกลับไร้ปาฏิหาริย์ ส่วนกำลังพลอีกรายคือจ่าโทสหรัฐ อีสา ซึ่งในวันนี้ทางกองทัพเรือจะทำการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิต สิบ นายคือ หนึ่ง จ่าเอก บุญเลิศทองทิพย์ สอง จ่าเอก ชูชัยเชิดชิด สาม จ่าโท ธวัชชัย สาพิราช สี่ จ่าโท สหรัฐอีสา ห้า จ่าตรีสถาพร สมเหนือ หก จ่าตรีนพณัฐคำวง เจ็ด จ่าตรีสุภกิจทิวาลัย แปด จ่าตรีสิริทิติ งามทอง เก้า พลปีชา รักษาภักดี สิบ พลจำลอง แสนแก ไปยังฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ